หน้าหนาวนี้มากางเต็นท์ที่ลานนกฮูกกันเถอะค่ะ
ที่นี่เป็นลานกางเต็นท์ที่ไม่ใหญ่มาก แต่มีต้นยางนาคอยให้ร่มเงาตลอด
มีจุดต่อปลั๊กไฟทั่วทั้งลานค่ะ
ห้องน้ำแยกชายหญิง จุดละสามห้องค่ะ
มีอ่างล้างมือให้สองอ่าง
และมีห้องอาบน้ำ outdoor สองห้องด้วยค่ะ
มีรถเข็นไว้ขนสัมภาระหลายคัน
เซเว่นเข้าถึง ตอนเย็นก็มีถนนคนเดิน เปิดสี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่ม
ตอนเช้าก็มีตลาดของกินพื้นบ้าน ชื่อตลาดสาวให้
ลานนกฮูกอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานี อำเภอบ้านไร่
ค่ากางเต็นท์สองร้อยบาทต่อคนต่อคืน
พื้นหญ้าก็นุ่มมากๆเลยค่ะ
พี่เจ้าของร้านก็น่ารักใจดีเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ